เมี่ยงหมูสามชั้นสไตล์เกาหลีสามชั้นเน้นๆ ผักกรอบๆ น้ำจิ้มฉ่ำๆ ฟินมาก เมนูนี้ง่ายมากๆค่ะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เตรียมชามผสมนะคะ ใส่หมูสามชั้น แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันงา พริกไทยดำ แล้วก็เกลือค่ะ ขยำให้ทั่วกันดีเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ประมาณ 30 นาที ระหว่างนั้นเรามาทำน้ำจิ้มรอกันเลยค่ะ ใส่โคชูจัง พริกตำ กระเทียม น้ำมันงา น้ำเชื่อม น้ำอุ่น ผสมให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เราก็โรยงาขาวด้านบนเลย เสร็จแล้วเรามาตั้งกระทะกันค่ะ นำหมูที่หมักไว้ลงไปย่างจนสุกดี แล้วก็สีสวยทั้งสองด้านนะคะ เป็นไงคะทุกคน น่ากินมาก จากนั้นก็เอากรรไกรตัดให้ได้ขนาดตามชอบเลยนะคะ แนะนำให้ทานคู่กับผักสดแล้วก็น้ำจิ้มนะคะ ใครชอบกิมจิก็ทานคู่กันตัดรสชาติได้เลยค่ะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ